ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์เด้อจ้าเด้อสวัสดีวันครอบครัวนะคะ สวัสดีวันที่ 13 เมษายน 2566 นะคะ สวัสดีวันครอบครัววันสงกรานต์สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เป็นยังไงท่านผู้ชมผลฮานอยเมื่อวานนี้ หลุดเด้อท่านผู้ชม หลุดนะคะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เข้าแค่เหล็กเด่นเด้อจ้าเด้อเข้าแค่เด่นวิ่งรูดนะคะ เพราะว่าแนวทางเข้ามาหลายมือติดแล้วเนาะจ้าเนาะ ในคลิปแอดมินก็บอกอยู่ว่าให้ระวังแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับ แนวทางเข้ามาต่อเนื่อง หลายมือติดแล้ว 7-8 มือติดแล้วนะจ๊ะเนาะเอามือว่านนี้หลุดไป มือนี้ถ้าเลข บ่ออกแบบแปลกๆน่าจะ บ่ผิดหวังนะจ๊ะเนาะคาดว่า น่าจะบ่ผิดหวังเลขในตารางอย่างหน่อยๆกะต้องมา คู่หนึ่ง เอาท่านผู้ชมมื้อคืนนี้แอดมินน้อยฝันดีเด้อท่านผู้ชมฝันดีดี นำไปตั้งแต่ฮานอยไปละท่านผู้ชม คิดว่า ฝันดีมื้อนี้เลขเข้าเขาแน่นอนเนาะจ้ะเนาะ เลขฮานอย เมื่อคืนนี้ฝันว่าผีหลอกอยู่เบิดคืนท่านผู้ชม ผีหลอกอยู่เบิดคืนแล้วก็ ฝันได้หนึ่งข้าวเด้อท่านผู้ชมหนึ่งข้าวเหนียวเด้อจ้ะเด้อหนึ่งข้าวเหนียวตั้งหามวยพุ่นเด้อท่านผู้ชมหนึ่งแล้วก็ใส่กล่องใส่ติ๊บพุ่นเด้อท่านผู้ชมเอามากินพร้อม ฝันดีอยู่เด้อจ้าเด้อ นำไปตั้งแต่ฮานอยไปละท่านผู้ชมเลขในตารางเฮา สิบ่3ตัวแตกบ่ท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะเอามารับมาชมมาพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมสำหรับท่านใดที่เขามาแล้วฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำคือเก่าเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่จะสั่งกาแฟสบู่ยาสีฟัน พอกันหลังสงกรานต์เด้อจ้าเด้อเจอกันหลังสงกรานต์นะคะ สงกรานต์นี่อาจจะลงคลิปบ่ค่อยตรงเวลาเด้อจ้าเด้อสงกรานต์นี่อาจจะลงคลิปบ่ค่อยตรงเวลา เพราะว่าอยู่บ้านนอกเด้อจ้าเด้อมันบ่สะดวกในการอัดคลิปเด้อจ้าเด้อ มันกะ มีคนหลายเนาะจ้ะเนาะบางเทื่อก็เสียงนั่นเสียงนี่เสียงเพลงอัดคลิปบ่ได้ต้องหาเวลาจังหวะที่ว่าเงียบ ก่อนเนาะจ้ะเนาะตอนนี้อยู่หลังบ้านเด้อท่านผู้ชม มานั่งอัดคลิปหลังบ้าน จังได๋ก็ฮ้อนคือเก่าท่านผู้ชมฮ้อนคือเก่า บ่มีฮอดลมท่านผู้ชม ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้แนวทางเลขฮานอยหลุดไปอย่าลืมเด้อท่านผู้ชมเลขฮานอยตารางนี้ถ้าหลุดไปแล้วจะไม่เคยหลุดซ้ำระวัง3ตัวแตกด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝันดีแห้งท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่13เมษายน2566เลขในตารางนะคะ6 7 3 4 5 1นะคะเลขในตารางนะคะเด่น6และ7นะคะวิ่งรูด7นะคะ6ชุดเด่น7 3 7 4 7 5 7 1 5 1และ6 1นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับชุด3ตัว20คู่นั่นอย่าเผลออย่าพลาดเด้อจ้าเด้อ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนั่น แอดมินเจาะบ่ค่อยพลาดเด้อจ้าเด้อเด่น6และ7วิ่ง7รูด7เด้อจ้าเด้อแต่ว่า6ชุดเด่นนั่น มีเจาะเข้าบ้างหลุดบ้างส่วนหลังๆมานี่ก็ หลุดมากกว่าเข้านะคะสำหรับ6ชุดเด่นเน้นเจาะนะจ๊ะเนาะแต่ว่าถ้ามือใด6ชุดเด่นเน้นเจาะแอดมินเจาะเข้ามือต่อไปก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อจ้ะเด้อมันมักจะเข้าติดติดกันมือ2มือ3มือติดนะจ๊ะเนาะ6ชุดเด่นเน้นเจาะเด้อท่านผู้ชมสังเกตพิจารณาเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ เอาสำหรับท่านใดที่บ่อยากถาบ่อยากรอแนวทางตัวเลขกับแอดมินนะจ๊ะเนาะกว่าจะมาจักยามใดสิมาถ่าอยู่นั่นละ เข้ากลุ่มฟรีเด้อจ้าเด้อถ้าบ่อยากไล่ ไล่ติ้งนองติ้งนองเนาะจ้ะเนาะ ก็เข้าไปในกลุ่มได้เข้าไปรับแนวทางในกลุ่มได้หรือว่าจะปิดเสียงกลุ่มไลน์ไว้เด้อจ้าเด้อ กะจะดังช่วงที่ว่าเลขฮานอยออกนี่แหละท่านผู้ชม พ่อแม่แม่พี่ๆทางกลุ่มเพิ่นคุยกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าจะเล่นแบบใด เฮาจะไปจั่งใดประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็จะถามกันเด้อจ้าเด้อมันก็จะมีเสียงรบกวนแน่เนาะจ้ะเนาะช่วงเวลานั้น ประมาณ3 ชั่วโมงนี่แหละท่านผู้ชมก็สิประมาณนี่ล่ะประมาณก่อนเลขฮานอยออกก็คือว่าช่วง4 โมง 5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้เด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่จะเข้าไปเนาะจ้ะเนาะถ้าคิดว่าบ่อยากไล่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าทางไลน์ตอนนี้ ในกลุ่มไลน์ก็200กว่าคน ก็สิหลายเติบเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหลายเติบแล้วล่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ถามกันแน่คุยกันแน่เด้อจ้ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะเนาะแอดมิน ให้เข้าฟรีเด้อจ้ะเด้อให้เข้าฟรีแล้วก็ส่งแนวทางตัวเลขเข้าไปในนั้นเนาะจ้ะเนาะช่วงเวลาที่ว่าแอดมินบ่มีเวลาลงคลิป บางท่าน นำหาคลิปบ่พ้อก็จะบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะบางมื้อมื้อใดแอดมินบ่ได้ลงคลิปก็จะบ่เห็นแอดมินก็จะส่งเข้าทางกลุ่มไลน์เด้อจ้ะเด้อ ติดตามแอดมินหนูน้อยได้2ช่องทางคือทางช่อง YouTube และกลุ่ม LINE ให้ฟรีๆเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เข้าไปได้เลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่บ่สะดวกเข้าในกลุ่มไลน์ก็ รอติดตามแอดมินทางช่อง YouTube ทางเดียวเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำกันแล้วกันเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ที่ติดตามกันมาตลอดเนาะจ้าเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ